โอ๊ย อะไรกันเนี่ยหนวกหูจังเลย ดังอะไรนักหนาเนี่ยหนวกหูชาวบ้าน
อะไรอะไรนักหนาอะไร
เบาๆหน่อย
บ่นอะไรอะไรมีปัญหาอะไร
ฉันจะไลฟ์สดมันหนวกหูชาวบ้านไหม
เอาก็อะไรไปสิผมจะร้องเพลงเกี่ยวอะไรกับพี่อะ
ก็ให้ฉันไลฟ์เสร็จก่อน
มีปัญหาอะไรอ่ะนี่บ้านผมอ่ะ
ก็อีบ้านแกมาติดบ้านฉันไหมฉันน่ะทำอะไรไม่ได้เลยมันหนวกหูไปหมดเลย
และทำไมอ่ะพี่มีปัญหาอะไร
มีสิฉันน่ะทำการทำงานอะไรไม่ได้เลยเนี่ยมันหนวกหูไปหมดเลยอะ
วู้ไม่สนไม่สน
เดี๋ยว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 ฉันจะไปแจ้งตำรวจเนี่ย
เฮ้อไปแจ้งเลยผมผิดเรื่องอะไร
ผิดสิครับ ถ้าทำเป็นบางครั้งบางคราวอ่ะบอกกล่าวกันก็ไม่เป็นไร
แล้วยังไง
เขาทำเป็นประจำไหมครับ
เป็นประจำเลยเปิดหนวกหูอย่างเงี้ยทุกวันเลยหนวกหูชาวบ้าน
อ๋อถ้าทำเป็นประจำอย่างเงี้ยทำให้คนอื่นเดือดร้อนรำคาญอ่ะมันผิดกฎหมายนะคุณโดนโทษปรับสูงสุดไม่เกินห้าพันบาท
โหขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่ครับ ถ้าเกิดทำให้การเกิดเดือดร้อนรำคาญต่อที่สาธารณะหรือบุคคลจำนวนมากๆเนี่ยมีโทษเนี่ยสูงสุดนะครับจำคุกหนึ่งเดือนแล้วก็ปรับหนึ่งหมื่นบาทเผลอๆทั้งโดนทั้งจำทั้งปรับเลยนะจ๊ะ
อ้าวแต่เขาก็ไลฟ์สดทุกวันนะพี่เสียงดังด้วยอ่ะ
เอาเหรอ
ฉันก็ไม่ได้ดังเท่าไหร่นี่ฉันก็ไดไลฟ์ของฉันปกตินี่นา
เอาไม่รู้ว่าไปตกลงกันเองแล้วกันนะครับถ้าอย่างนี้นะคุยกันเองแล้วเพื่อนบ้านกันเนาะก็คุยคุยกัน
เอาเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวฉันก็เบาๆหน่อยละกันแกแกก็เปิดให้มันเบาๆหน่อยละกัน
อ่าโอเคพี่ต่อไปจะเบาๆแล้ว <laughs> นะไปแล้วนะพี่ โอ้โห มือลั่น